สวัสดีครับ Excel NaNa ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง ทิปในการสร้างกราฟของ Excel ในกรณีที่เราอยากจะได้ข้อมูลที่แกนนอน แสดงค่าตัวเลขนะครับ ปกติเนี่ยเวลาการสร้างมันจะไม่ได้ง่าย มันจะต้องมีเทคนิคบางอย่าง ที่เราจะสร้างได้ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเป็นยังไง สมมุติว่าเรามีข้อมูลแบบนี้ ถ้าเราอยากจะสร้าง เป็นกราฟแท่งแนวตั้งหรือเป็น line chart นะครับ กราฟเส้นเนี่ย กรณีที่ตัวแกน x ของเราเนี่ย นะครับ ก็คือตัว data category เป็นตัวเลข ปกติเราจะสร้างเนี่ย แล้วมันจะมีปัญหา เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ สมมุติเราเลือกข้อมูลของเราแบบนี้ แล้วไป insert เป็นกราฟแท่ง มันจะออกมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่เห็นก็คือ อันนี้มันเรียง หนึ่ง สอง สาม ถึง ยี่สิบ ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีนี่ถ้าดูจาก label จะเห็นชัดว่ามันจะมีวันที่เข้ามาเป็น ข้อมูล หนึ่ง แท่งด้วย หรือในรูปแบบเดียวกันถ้าเราไปสร้างเป็น กราฟเส้น ก็จะได้ รูปแบบ เหตุการณ์แบบเดียวกัน ก็คือจะมี อันนี้เป็นเส้นของวันที่ แล้วก็เส้นของข้อมูลที่เราต้องการ อันนี้มันเหมือนจะง่าย เหมือนกับว่าอ่ะก็เราเราก็ลบวันที่ออกไปเฉยๆ นะครับ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ ตัวตัวเลขตรงนี้มันเป็นเลขที่เนื่องจาก Excel มองว่าตัวเนี้ยตอนแรกมันสร้างเป็นข้อมูลให้เรา โดยที่ ไม่มีไม่มีชื่อ แกนนะครับ ไม่มีค่าของแกน x มันก็เลยไล่ หนึ่ง สอง สาม ให้เรา สมมุติว่าผมลองเปลี่ยนค่าตัวนี้เป็นวันที่สิบ เนี่ย อันเนี้ยก็คือมันไม่ได้มีผลกระทบกับตัวนี้เลย เพราะว่าอันเนี้ยมันมองว่า อ้าว เราไม่ได้กำหนดแกนให้มัน นะครับ ว่า category จะเป็นอะไร มันก็เลย เอ่อ เรียกว่า ออโต้สร้างให้เราเป็น หนึ่งถึงยี่สิบ ไปเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ นะครับแบบปกติแบบปกติต้องแก้ยังไง ก็ถ้าสร้างมาแล้ว ถ้าเป็นกราฟเส้นก็ลบลบเส้นทิ้ง ถ้าเป็นกราฟแท่งก็คล้ายๆกันนะครับ เลือกเลือกอตัวแท่งแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยก็ได้ เนี่ยจะเหลือแท่งเดียวละ ก็คือ sale quantity อย่างเดียวนะซึ่งถ้าเราเลือกเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเลือก sale quantity ไอตัวตัววันที่ที่เราอ่ามันลิงก์จากข้อมูลตรงนี้เราลบทิ้งไปละ แล้วตัวนี้เราจะปรับให้มา ลิงก์กับข้อมูลชุดนี้ทำยังไง ก็ให้คลิกขวา select data แล้วก็มาที่ edit แล้ว เนี่ยเราค่อยมาเลือกนะครับว่าเอาข้อมูลชุดนี้มาเป็น label มันถึงจะ สะท้อนตรงนี้ออกมานะครับ อ่าเนี่ยก็จะเปลี่ยนได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คลิกขวา select edit แล้วก็เลือกชุดข้อมูล อ่า ก็จะได้นี่ออกมานะครับ ตรงสะท้อนกับ อ่า dynamic ตามข้อมูลที่มันเป็น อันนี้เป็นวิธีแบบปกติ ทีนี้ถ้าจะให้ง่ายให้เร็วทำยังไง อ่า เดี๋ยวผมลอง ลบทิ้งแล้วทำให้ดูใหม่ การที่ Excel จะเอา ข้อมูลเราไปสร้างกราฟเนี่ย มันจะเดา มันจะเดาว่าเวลาเราเลือกสองคอลัมน์อย่างเงี้ย นะครับ มันจะเดาก่อนว่า เอ๊ะ ตัวนี้เป็นข้อมูลหรือเป็น เป็นชื่อ category กันแน่ ถ้ามันเป็นตัวเลขปุ๊บเนี่ย Excel จะเดาว่าเป็นข้อมูลไว้ก่อน เพราะฉะนั้นมันจะไปลงเป็นข้อมูลแล้วเราก็จะไปเสียเวลาทำการแก้ไขอะไรแบบเมื่อกี้นะครับ select data แล้วก็ไปเปลี่ยนซอสของ ลิงก์ข้อมูล ทีนี้จะลองทำเทคนิคนี้ให้ดู ด้วยความที่ถ้า Excel เห็นว่าเป็นตัวเลขมันจะเดาว่าเป็น ข้อมูล เพราะนั้นเราต้องทำให้มันไม่เป็นตัวเลข ซึ่งวิธีทำให้เป็นไม่เป็นตัวเลข แบบง่ายๆ ถ้าอันนี้เป็นวันที่ นะครับ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยทำให้เป็นวันที่จริงๆไปเลยก็ดี นะครับ เช่น อ่าสิบเอ็ด เดือน หนึ่ง แบบนี้ นะครับ อ่านี้ผม copy format มานะครับ อ่า ในข้อมูลความเป็นจริงเรา เราจะเป็นเดือนไหนอันนั้น ก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วเราค่อยมาสร้าง กราฟ ปึ๊บอย่างเงี้ยมันจะถูกเลย นะครับ เดี๋ยวผมทำตัว line chart ไปพร้อมๆกันเลย อ่าทำอีกหนึ่งที insert line chart เนี่ย ถ้าข้อมูลเป็นวันที่หรือเป็น text เป็นเวลา ตัวเนี้ย Excel มันจะเดาให้ว่าอ๋อเนี่ยแหละคือเป็นเป็นข้อมูลเป็น label ของอ่า category หรือแกน x นะครับที่เราจะมาวาง อ่า แต่ว่าถ้าข้อมูลจริงเราบอกว่าเราอยากได้เป็น อ่าเราได้อยากได้เป็นวันที่ก็ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังอ่าอยากให้เป็นตัวเลขธรรมดา ก็มาเปลี่ยนทีหลังอ่าผมเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดธรรมดา แล้วก็ เปลี่ยนเป็น general นะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันอ่าสมมุติว่า copy ลงมาเลยก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้จริงๆให้เป็นสูตร บวกหนึ่ง เนี่ย ก็คือทำให้เป็น เดทไปก่อนก็ได้ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเป็นเดทที่ถูกต้องก็ได้นะครับอยู่ดีเราไปครอบ ครอบเป็นเดทเลย อ่า ข้างในมันจะโชว์อะไรช่างมันไม่ต้องสนใจสร้างให้ได้ก่อน สร้างให้ได้ก่อน ปึ๊บ แบบนี้ นะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนกลับ เป็น ตัวเลขธรรมดา แบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะถูกเลยเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปลบ Data Series ทิ้งไป select ตัวข้อมูลที่จะมาเป็นซอสของ Category Label ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆในการ สร้างกราฟ นะครับกรณีที่ข้อมูลของแกน x เราเป็นตัวเลข อันนี้ก็ไปประยุกต์ลองทดลองใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาอื่นๆอยากจะให้สอนทิปสอนเคล็ดลับอะไรอย่างอื่นก็ คอมเมนต์นะครับแจ้งเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้เรียบร้อยสวัสดีครับ